โอ้ สาธุ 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 เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เพิ่นซื้อสาดซื้อเตากงเตาแก๊สซื้อของมาถวาย โอ้ย สิเป็นใจบุญใจกุศลคักเด้อ เออ อืม ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นหลายๆ เบิ่งแหน่พู้นทั้งเตาแก๊สทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสาดเสื่อทั้งกะละมังทั้งขัน โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสาดอีก เต็มเป็นร้อยผืนพู้นตั่วนี่ แก้วก็ได้ โอ้ โมทนานำเพิ่นเด้อ สายบุญทางไกลทางไกลทางใกล้ก็ได้ อืม เห็นเพิ่นก็โมทนานำเพิ่นเด้อ เออ สิแม่นอานิสงส์เพิ่นสูง เพิ่นอยากสร้างน้ำทำบุญ อืม <coughs> อันใดที่ดีเราเฮ็ดเอาโลด อันใดดีเฮ็ดเอาโลด อันใดที่บ่ดีมีคนเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เราก็อย่าไปสนใจ เราทำบุญของเรา อืม สาธุ สาธุ โมทนาบุญนำเพิ่นหลายหลายเด้อ อ้าว เจริญพร เจริญพร